อาจารย์โอเล่เตือน4ปีชงต้องรู้รับมือปีมังกร67พร้อมวิธีแก้เคล็ดโบราณ เมื่อไม่นานนี้อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสได้เผยในรายการคนดังนั่งเคลียร์ถึงเรื่องปีชงในปีมังกรปี 2567 ปีมังกรปีมะโรงงูใหญ่มีปีไหนชงบ้างว่าตามตำราจะมีปีชงคักเฮงผัว ปีชงหรือชงคือเลวร้ายสุดๆการเงินการงานความรักสุขภาพเงินไม่เข้าต่างๆได้แก่ปีจอ สุขภาพก็ต้องระวังดวงความรักระหองระแหงถึงเลิกราการงานการเงินแห้งไปหมดต้องระวัง การแก้เคล็ดโบราณเรื่องสุขภาพต้องทำบุญด้วยโลงศพผ้าขาวให้เตรียมใจรับความทุกข์ลองย้ายสถานที่ เปลี่ยนฮวงจุ้ยจัดที่นอนที่อยู่เปลี่ยนพฤติกรรมการกินเพื่อช่วยเรื่องสุขภาพ อย่าห่างเรื่องสวดมนต์ไหว้พระปีคักหรือคักตัวเองคือปีมะโรงเหนื่อยแล้วยังเหนื่อยต่อปีที่แล้วงานเก่ายังเคลียร์ไม่ลงตัว ปีนี้ทะลักออกมาอีกปีเฮงคือปีมะแม่บุญเก่ากรรมเก่าความชั่วที่ทำมาอยู่ที่ว่าอะไรจะมาสนองตอบลักษณะนี้หมายถึง ทุกขลาภการแก้เคล็ดอาศัยบารมีเศรษฐีนวโกฏหรือเศรษฐีทั้งห้าหรือขึ้นเหนือไปวัดพระบาทสี่รอย ปีผัวเกิดจากสุขภาพกายสุขภาพจิตบางคนซึมเศร้าก็มีคือปีฉลูไม่ป่วยกายก็ป่วยใจ อยู่ดีๆนั่งเศร้านั่งเหงาโทษตัวเองอยู่ดีๆหงุดหงิดเกรี้ยวกราดทั้งที่ไม่เคยเป็น โดยทั้ง 12 ปีนักษัตรต้องทำอะไรรับปีมังกรบ้างนั้นอาจารย์โอเล่บอกว่าหลักธรรมคำสอนพุทธศาสนา ห้ามประมาทชีวิตวัดที่มีพลังกลางเมืองแนะนำวัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม อยากให้กำลังใจคนมีศีลธรรมประจำใจไม่ว่าศาสนาไหนเรามีหลักธรรมคำสอนนำทางไม่ต้องกลัว ทุกอย่างเกิดที่จิตและการกระทำของเราปีหน้าต้นร้ายปลายดี หลังจากวันที่ 21 เมษายนดวงชะตาเมืองจะค่อยๆเริ่มต้นดีๆขึ้นทุกข์ไม่ได้นานสุขไม่ได้นานเป็นสัจธรรม ให้รู้ไว้ว่าปี 67 เป็นปีเศรษฐีตั้งตัวคนที่ล้มมาแล้ว 3-4 ปีนักษัตรทั้งหลายที่ล้มมาแล้ว ปีนี้อดทนสักนิดเศรษฐีจะกลายเป็นมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีจะกลายเป็นอภิมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี จะกลายเป็นอัครมหาเศรษฐีด้วยกันทั้งหมดหลังสงกรานต์จับตานางสงกรานต์ทำนายว่าอย่างไร ตามความเชื่อคนไทยที่สร้างบุญสร้างกุศล